โอ้ยเลี้ยงกัน20,000ห้องไว้
เจ้าบาทต่อได้อยู่รุดได้พร้อม
นั่น
Gọi là 3.000 hoặc là 4.000 tôi đâu
ไผมักพี่น้องไผมักงัวน้อยงัวน้อยงัวงามคู เบิ่งเรื่องแบบงามท่ายแบบงามมา คักของเราเว้ย ซื้อไปเลี้ยงนะพี่น้องนี่งามขนาดเรื่องงัวเรานี่ ได้ตัวละเม็ดแล้วล่ะความสูง
ซื้อต่อไป
ตัวละ 10,500 ไผมักไผมักโอ้งามนะถ่ายงามขนาด ใส่เบอร์โทรหาพี่น้องเพิ่นมักนำ
080
เดี๋ยวบ่ได้ยินบ่ได้ยินเอาไหม
080 440 7308
งามขนาดเลย
โทรด่วน
อันนี้เราก็ลูกห้องหาเนี่ยไผล่ะ
ห้องหาลูกขายลูกมันไปบ้างหัน
โอ้โอ้เพิ่นนี่ทั้งใหญ่ทั้งสูงทั้งยาว
เทิงใหญ่เทิงยาว 30,000 ไป
30,000 ไป
35,000
สมไว้และบ่
สมมาหน้า6 เดือนแล้ว
สมไปแล้วเล่าว่า
รับประกันทอง
รับประกัน
ประกันทอง
บ่ทองบ่เงินพ่อบาท
เอ้าบ่ทองบ่เอาเงินพ่อบาท 30,000 ปลาย
แจ็คพอต100 ล้านนี่
แจ็คพอต แจ็คพอต100 ล้านเพิ่นว่า
ผมประมาณเดือนตุลา
อุ้ยงามขนาดเลย ตรวจแล้ว ผ่านแล้ว
ตรวจแล้ว
ไผมัก มิดตัวนี้ห้วยเขาเม็ด 50อยู่ดอกนี่
อยู่ประมาณนี้ล่ะ
ออกสิงหานี่ล่ะไปกินนอก
ออกสิงหาเพิ่นว่า งาม หูได้ ไปมักติดต่อเพิ่น
เดี๋ยวมันออกลูกเมีย
หูดี เบอร์โทรเบอร์เดียวกันนี่แหละเนาะ
เบอร์เดียวกัน
087
087
เอา 087
455
455
7257
7257 30,000เท่าไหร่ก็มองเสียวนั่น
35,000ห้อง
35,000ห้องเอาบ่ต้องบอกราคาขายดอกต่อเอาห้องไว้ 35,000
รุดได้หลายอยู่
ลดได้หลายเอาลดได้หลาย ส่งโลดว่าแต่มีผู้
ไปไหนส่งฟรี
ไกลก็ส่งโลดครับมันได้ราคานั่น ไปผ่านมาเห็นหมักทึกงามๆของไผละใหญ่ ฮะ บ่ อุ้ย ก็จะเบิ่งเนาะ งามแฮง โอ้ยคอตันปูรูอยู่จักบาทละอีพ่อ มาพี่มาพี่มาเบิ่งมาให้ถามเนี่ยนี่ ไม่ถามเนี่ยคือคักแข็งหวาน ย่างมาอ้อมตลาดก็เห็นตัวนี้แล้วมันงาม เนื้อก็ได้ เฮ็ดพ่อพันธุ์ก็ได้เด้นี่เนาะ เฮ็ดได้อยู่บ่พ่อพันธุ์
ได้คือกัน
บ่ทันได้ขุนมาตัว
บ่ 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 ธรรมชาติ
35,000 ว่าจังได๋จะงาม เบิ่งคอมันบ่พอคืบในคอมันเนาะ
บ่แล้ว
<laughs> นำหันมีแต่เนื้อเบิด
แม่น
โอ้ย งัวคักแฮง อยากได้ 35,000 เม็ด 40 กว่า
ฮ้อง 40,000 อยู่ แต่ว่าอยากได้ 35,000
เออ เออ
ฮ้องขายมัน
โอ้ งาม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  สุดยอดเลย ดื้อบ่
บ่ บ่ฮู้ มาใช่ก็ได้
ใผอยากได้ไปเฮ็ดพ่อพันธุ์ ไปไว้คุมฝูงพี่น้อง ไปแต่ไว้คุมฝูงแล้วงัวจังซี่เนาะ เอ้ย เพิ่นน่ะหัวเพิ่นแฮงงาม ห่วย ได้งัว งัวงามคือบ่ได้ขาย งัวดีๆ คือเป็นแนวนี้เหรอ เขามักได้งัวขี้หลายๆ เนาะ ตลาดนี่
งาม
เอ้า เพิ่นสิเอา 35,000 พี่น้อง มีเบอร์โทรนำบ่ เอาเบอร์โทรไว้นำแน่
085
085
10
40
10
10
22983
22983 1022983 พี่น้อง พิกัดอยู่อำเภอใดนี่
อยู่พิบูลนี่ละ
โอ้ย งามงามงามเนาะ มาของเราอยู่บ่ เฮ้อ เอามานำกัน
นำกันนี่ละ
ย่างอ้อมตลาดมาเห็นตัวนี้ได้งามกว่าหมู่ มักงัวแนวนี้นะ คอสั้นๆ จังซี่
บามันแท้
แม่นอยู่ดอก
บามันหูสั้น
ของแท้แล้ว
ของรุ่นธรรมชาติ
เออ แม่นความลาวนอกก็งามพุ้น นอกตั้งแบบงามเลย บ่มีลม โอ้ย งามตัวนี้ คือว่าผ่าน ไผอยากได้เฮ็ดพ่อพันธุ์คุ้มฝูง ติดต่อพ่อโลดพี่น้องนี่ คักของเรา
สีว่าซั่น
งามอีหลี
สีว่าซั่น
<laughs> คุณยายศรี มื้อนี้ควายคือยังหลายแท้
ยังหลายอยู่เว้ย คนซื้อ
โอ้ย บ่มีคนซื้อแล้ววะ ควายตลาดวารินนัดวันพุธพี่น้อง บ่มีคนซื้อแล้ววะ
095 10 955
ปกติ 7 โมงเข้า 8 โมง มันหมดแล้วเด้พี่น้อง มันหน่อย มื้อนี้เหลือหลายเป็นพิเศษเลย เหลือหลายไปเรื่อย
ใครสนใจโทรมา
โอ้ บ่ผ่านพี่น้อง บ่ผ่านช่วง มันได้จักบาทอีพอ อันกระโดนหน่อยๆ พอรอจังซี่ ควายกระโดนพอได้ขาย ได้จักบาทควายกระโดนเฮา
โอ้ครับ
ควายน้อยก็ทำยอดขายคือเก่า เพิ่นว่าควายกระโดนหลายแฮงก็แม่นความเพิ่นอยู่ กระโดนหลายพี่น้อง ควายกระโดนหลาย เอ้อ พ่อควาย ควายดอนควายเผือกอีกละตัวหนึ่งล่ะ สองผู้ตัวมันเป็นตัวหนึ่ง ตัวคือ
ข้าละว่าละลามันอีหลียอม โอ้ยแต่ว่าแม่นข่อยผู้หนึ่ง
ก็ได้ควายดอนงาม
โอ้ยจะไหนพอ
เขาเนี่ยเขาเฟซนาน
โอ้ยงามเว้ย ควายดอนเจ้านี่คือคักแท้ แม่ลูกบ่นี่
ครับแม่ลูกลูกแม่ตัวนี้
ลูกมันคืองามแท้เนาะคือคัก สมหลอดมาเหรอ
พอดี มันอาจจะพอดีนะครับพอดีน้ำนมแม่มัน เอาระบาดขั้วกุยานโทรศัพท์ใส่ขวานี่
หลายปานใดหลายปานใดคมนี่
คมนี่อยาก50,000ครับ
50,000
ห้องเพื่อต่อรอง
โอ้ยลูกมันงามแฮงมึงลูก
ลูกแม่
แต่ว่าผู้ขายหมาบ่แดก
แม่นอยู่บ่ห้วยว่าไปแนวนั้นเนาะวันนั้นเนาะ
บ่เป็นหยังหรอกครับ
50,000 แต่ลูกมันหลายปานใด
ตัวลูกกับ20,000ห้อง
แต่ลูกมัน20,000ห้อง แม่เหลืออยู่3ห้องเด้อพี่น้อง
มันแยกกับแพงแน่ นั่นโคมหนึ่งลูกเถิกมาน้ำกัน
วันนี้ลูกเถิกอันนี้ตัวเมียอันนี้ตัวผู้อ้าว
ตัวเมียตัวผู้ แต่แม่เป็นขั้วที่โก
เออ
ยามเลิก
เลิก เม็ด40กว่าแม่นี่ก็เม็ด40ได้ยาว
ประมาณบอกก็โมนี่แม่104ต้นประมาณ38ครับ ผมก็
ลูกงามลูกงามทั้งสองเนาะ
แม่ส่งลูกดี
เท่าไหร่บัดนี้โคมนี่
โคมนี่เอา38,000ครับ
38,000เพราะว่าแม่เพิ่นเป็นมูลาเนาะ
ครับ
อ้าวเดี๋ยวว่าไทยเนี่ยสีมันออกมามันคือบ่มีสีนั่นติดน้ำบัดนี้
ตัวเท่าไหร่
บัดนี้ตัวผู้ลูกมันจักบาทแต่ลูกมัน
ตัวลูก15,000
ตัวนั้น
20,000
ตัวนี้15,000เอาไปเฮ็ดพ่อพันธุ์นั่นก็ไว้เฮ็ดแม่พันธุ์ได้เบิด
แม่น ต่อรองได้วัตถุโคม
โอ้ยงามขนาดเลยพี่น้องลูกได้งามคากแห้งพุ่น
มันทรงลูกดีครับน้ำนมมันสุดยอด
เนาะงาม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  เอาไปมักเอาไปเลี้ยงเบอร์โทรเบอร์โทรไว้เบอร์โทรไว้
093-329-3601ครับห้อยไว้เน็ต ฮักแพงแมงปั่นคนเก่าซื้อถือขายถือ ซื้อแพงกำไรน้อยๆ
ได้ราคา ส่งฮอดบ้าน
ราคาตรงคุยกันครับบ่ยาก
โอ้ยงามของเขางามของเขาสุดยอดปาน
นั่นไผมักนั่นก็มีครับสองโคมนั่น ครับแม่น
เอาสองคมนี่ก็คักแล้วละ
แม่นครับ
เดี๋ยวสองคมนี่ก็
ลูกหมื่นลูกมัน20,000
ปอดดีเด้พี่น้องบ่มีกะเลย
แม่ลูก อยาก50,000
บ่มีกะมีหยังเลยได้ดังปอดงามขนาดเลย
ใจเย็นลูกพี่ใจเย็น
เหลือหลายเป็นพิเศษมื้อนี้พี่น้อง ควายน้อยควายถึก ซื้อแน่พี่น้องซื้อแน่ควายถึก จักพัน
ตัวนี้ขายแล้ว
ขายได้เท่าใด
ขาย 55,500
15,000 8 2 16ตัวละ7,000กว่า
เหลือตัวนี้14,000เหลือตัวนี้7,700ตัวนี้14,000ตัวนี้ 7,700
7,700 14,000มันใหญ่ตัวเมียพร้อมมันงาม
คู่นี่ยาก็หลายเลยนี่
เออเขาอยากได้มาเลือกหาในตลาดมาหารถเจ้านี่ ขายถูก
เอาถือครับเอาถือว่า
อืม บ่ได้ต่อขายให้โลดได้ให้น้อยให้หลายเนาะ นั่นอ้าวต่อเพิ่นต่อเพิ่น โอ้ตัวเลือกหลายพี่น้องเยอะแยะเลย มันสิได้มันสิขึ้นรถมันย่านรถเนี่ยโอ้ยอย่าไปขี่มันไว้ต้นศาสตร์มันแน่นั่น ตัวละ
นี่ครับเสียเอา8,000ตัวหน่อย ไว้ได้2 ปีแล้วครับ
ค่อยแปลกค่อยแคะ2 ปีแมนอยู่แล้วเบิ่งเขามันพุ่น
มึงเขาไว้2 ปี ใครสนใจ ทักทายมา
ของแคะของแคะพี่น้องเพิ่นว่าได้2 ปีแล้วมันก็สิแม่น
ไว้2 ปีครับผมยอม8,000
บัดนี้รับบักไอ้ลังคนเพิ่นสิบ่เชื่อ
โอ้เบอร์เบิ้ง
เบิ่งแขวมันคันแขวอันนี้ขึ้นนี่2 เล่มนี่2 ปีแม่นความเล่า
กล้วยแค่ครับ
50 เส้นได้ความสูง เที่ยวจักพันก็
8,000ครับ
8,000ต้นนั้นก็แค่คือกันต้นนั้นจักพัน
โอ้ยมันบอกแค่แล้ว
บ่แค่ต้นนี้จังแค่เนาะ
แค่แท้นะครับเพื่อ2 ปี
เขาจะได้ควายแค่2 ปีเปิดแควพี่น้องเบิ่งแล้วให้มัก
ราคา
เบอร์โทรเบอร์โทรเบอร์โทรหาเพิ่นมักของแค่
ผมเปิดไป8,000ครับ
เบอร์โทรเบอร์โทร
เบอร์โทร 0944398220 โทรหาด้วย
ควายแคะ2 ปีแม่นความเล่า เอาเพิ่นได้มัก ติดต่อเพิ่นเลย ห้วยห้วยห้วยคือผสมสักสีแถวคนกำงัว
ขาย50,000กว่าฮิปโปหรือเปล่าเนาะ ฮิปโปฮิปโป
50,000 กว่า ใส่ละมื้อนี้มีของเด็ดๆบ่
คักอีดี
ไป
ขอบคุณครับ
ไปเบิ่งของเด็ดไปเบิ่งพาไปเบิ่งพาไปเบิ่ง
คักอีดี
พาไปเบิ่งของเด็ด
แต่ของบ่กินหมด
คักอีหลีมา เมื่อกี้เบิ่งแปลกหนึงแล้วบัดนี้เบิ่งแปลกที่สองใส่นี่แปลกที่สอง แปลกเขา
10,000
ตู้
เปิดราคา10,000ครับ
เปิดราคา10,000เม็ดได้อยู่ ตัวเมีย
ตัวเมียครับผม
อ๋อพระจากได้นี่ก็ของแปลกอีกแปลกหนึ่ง ช่วงนี้ได้ของแปลกมาหน่อยเนาะ
10,000มันหายากเลยครับมันเริ่มลดลงมา
อันนี้ได้เห็นตัวหนึ่งแล้วมาเห็นบ่น่ะหน่อย2 ปีเลยได้หน่อยๆนั่นคือบ่
จังว่าที่
ผ่านได้นั่นนั่นน่ะที่บ่
แน่นอน
นั่นน่ะ
เพิ่นว่าหลาย
2 ปีเลยได้เพิ่นว่าแปดเพิ่นห้องไว้8,000งามของเขาเด้
ตัวเดียวนะ
มันแค่
น้อย
น้อยเด้
มันน้อยอี
2 ปีดีแขวได้แขวเลยนั่น
มันเขาคือผมนะผมเขา
ตัวนี้เขาตู้อ้าวนี่ก็แปลก เอาเบอร์โทรไปครับไปจากแนะนำ
857704733ครับ
อ้าวของแปลกตัวที่สอง
10,000
10,000เอา